New Say Hello 6 สำหรับชั้นป.6 ทั้งที่ส่วนเป็น Student Book และเป็น Workbook เช่นเดิม มาทักษะการพูดนะครับ คุณครูแปลไว้แล้วหรือยังครับมาแปลกันสดๆดีกว่านะครับนะไม่ได้เขียนคำแปลไว้ครับ Look at นะครับก็คือให้ดูนะครับนะดู the pictures นะครับ the mess ดูรูปภาพหลายๆภาพเหล่านี้ Say ให้พูดให้บอกให้กล่าวนะครับนะ what ในสิ่งซึ่ง they did ที่พวกเขาทำนะครับ อ๋อนั่นก็คือว่าแหมโทษทีครับ มาทักษะการเขียนนะครับนะหน้า24 นี้แต่เขาบอกว่าให้นักเรียน look at the picture on page 20 23 นี่คือภาพของหน้า 23 นะครับนะโทษทีนะครับว่าทำไมคุณครูแปลแล้วมันคุ้นๆเมื่อกี้สอนไปแล้วนะหน้า 23 นะครับอันนี้ภาพจากหน้า 23 นะครับนะยกมาให้ดู ดังนั้นให้ look at the picture นะครับให้ดูภาพในหน้า 23 นะครับแล้วให้นักเรียน write ให้นักเรียนเขียน the sentences นะครับประโยคหลายๆประโยค ดังนั้นนักเรียนดูภาพนะครับผมภาพที่หนึ่งดู Miss Sun ก่อน Miss Sun คนนี้ครับ Miss Sun ทำอะไรครับนักเรียน มีเสื้อผ้าอยู่นะครับ ลูกก็มาเขียนประโยคเลย Miss Sun นะครับนะMiss Sun look at นะครับนะ look at ใช้คำว่า look at ก็ดูนะครับดูหรือชมนะครับนะ look at อะไรครับเสื้อผ้าเสื้อผ้าก็ clothes in a shop ดังนั้นนักเรียนก็ใส่ Miss Sun look at นะครับ clothes in a shop yesterday evening นะครับใส่ yesterday evening ด้วยนี่คือหนึ่งประโยคเดี๋ยวลูกเขียนลงไปเนี่ยนะครับก็เขียนให้แล้วนะครับ Miss Sun look at clothes in a shop yesterday evening ข้อที่หนึ่ง พอมาข้อที่สองนะครับนะ Miss Lee Mr. Lee Mr. Lee นักเรียนต้องขึ้นไปดูภาพก่อนนะครับนะ Mr. Lee ต้องไปดู Mr. Lee นี่นะครับ Mr. Lee ทำอะไรครับลูก Mr. Lee นะครับกำลังดูทีวีสวัสดีนะครับนะ ทุกท่านนะครับนะที่เข้ามาชมนะครับนะในช่องน้ำเงินนะครับสามารถเขียนคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับ ลองมาดู Mister Lee ครับ Mister Lee กำลังดูฟุตบอลอยู่ในทีวีก็ watch นะครับนะกำลังดูฟุตบอลนะครับนี่นะครับดูฟุตบอล on TV นักเรียนขีดเองนะครับนะหรือเขียนนะครับก็ไม่ใช่ขีดนะครับนะค่อยเขียน ดังนั้นก็เลยคุณครูเขียนเป็นตัวอย่างให้นะครับ Mister Lee อันนี้คุณครูเขียนให้เดี๋ยวดูเป็น สีดำนึกว่าหนังสือเขาทำมาให้คุณครูเขียนให้นะครับเดี๋ยวใส่สีให้นิดหนึ่ง ถ้าเป็นสีดำในส่วนมากหนังสือก็จะทำมาให้ แต่คุณครูใส่สีให้นิดหนึ่งเดี๋ยวจะได้รู้ว่าคุณครูทำให้นะครับ หนังสือไม่มีครับ นะครับ ลูกก็เขียนลงไปว่า Mr. Lee watch football on TV พอมา Bill and Sam นะครับ Bill and Sam ก็มาดูภาพนะครับ Bill and Sam ทำอะไรครับผม ช่วยคุณแม่นะครับปลูกผักปลูกพืช ดังนั้นก็ Bill and Sam อะไรครับ help นะครับนี่ help ช่วย ช่วยใครครับนี่ช่วย Sam's mother in the garden นะครับช่วยแม่ของแซมอยู่ในสวนนะครับ yesterday evening โอเคนะครับนะ คุณครูแนะให้อย่างนี้นะลูกไปเขียนเองนะครับ พอมาดู the robot นะครับ robot ก็คือหุ่นยนต์นะครับหุ่นยนต์ทำอะไรครับหุ่นยนต์ช่วยล้างรถ หุ่นยนต์ช่วยล้างรถนะครับ ก็ wash ที่แปลว่าล้าง Help ก็ได้นะครับช่วย ช่วยอะไรครับ ช่วยMr. Lee เดี๋ยวนะครับช่วยไม่ได้ตรงนี้ต้อง clean นะครับ clean clean ทำความสะอาดครับ robot clean ทำความสะอาดทำความสะอาดอะไรครับ ทำความสะอาด Mr. Lee's car yesterday evening ทำความสะอาดรถของ Mr. Lee นะครับ เดี๋ยวคุณครูขีดดีกว่านะครับนะว่าข้อไหนต่อไปบ้างแล้ว watch ต่อไปแล้ว look ต่อไปแล้ว clean ต่อไปแล้ว help ต่อไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับซู ซูทำอะไรครับมาดูภาพ ซู ซูอยู่นี่ครับ ซูไปดูแลกระต่ายอยู่ในสวนสัตว์นะครับนะคำว่าดูแลนะครับให้ใช้คำว่า look after นะครับ ซู look after กระต่ายครับหาคำที่มีคำว่า rabbit อยู่นะครับนะ มี rabbit อยู่ตรงไหนบ้าง แต่คุณครูก็ตาลายเหมือนกันนะครับนี่ครับนะ The rabbit at the zoo นะครับซูไปดูแลกระต่ายอยู่ในสวนสัตว์ มาดู Max and Peg นะครับ Max and Peg ทำอะไรครับ Max และ Peg กำลังเล่นแบดมินตันอยู่ เล่นนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ play เติม ed นะครับ เล่นแบดมินตันนะครับ ไหนแบดมินตันครับ ในนี่นะครับแบดมินตัน in the park เล่นอยู่ในสวนสาธารณะ yesterday evening นะครับ เย็นวันนี้ ไปแมรี่เร็วเลยครับแมรี่ทำอะไรอยู่ตรงไหนแมรี่แมรี่กำลังหวีผมของตัวเองอยู่ ดังนั้นหวีผมนะครับ ใช้คำว่า brush นะครับ brush her hair จบเลย ต่อไป the monster นะครับแปลว่าสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดทำอะไรครับ สัตว์ประหลาดกำลังเดินไปที่ร้านอาหารนะครับ ก็ใช้คำว่า walk เดิน เดินไปที่ร้านอาหารครับ ก็คือ to the cafe ต่อไป Rover and Clover นะครับ เป็นชื่อสุนัขนะครับนะกำลัง enjoy เหลือตัวเดียวแล้ว enjoy อะไรครับ enjoy playing with the ball สนุกสนานกับการเล่นลูกบอลอยู่ yesterday evening ให้นักเรียนนำประโยคเหล่านี้นะครับ มาเขียนลงไปให้ครบทั้ง 9 ประโยค คุณครูไม่เขียนให้เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะอยากให้นักเรียนเก่งๆนะครับนะ ถ้าคนไหนจำไม่ได้นะครับ หลังจากที่คุณครูไลฟ์สดจบนะครับ หยุดคลิปคุณครูแล้วก็ฟังไปทีละประโยค เพราะคุณครูเฉลยให้หมดแล้ว นี่คือสไตล์การสอนของครูอภินันท์นะครับนะ ตรงไหนที่สอนให้อย่างละเอียดแต่ไม่จำเป็นต้องเขียนให้ก็จะทำแบบนี้ จะได้นักเรียนได้เก่งๆนะครับนะไม่งั้นเขียนให้หมดมาถึงลอกอย่างเดียว ไม่ได้ฟังเลยก็จะไม่ได้ประโยชน์ จบหน้าที่ 24 ไปต่อหน้า 25 ครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ